วันที่ดีที่สุด คือวันที่ได้ทำความดีและสั่งสมบุญ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็เป็นเหมือนวันวาน จงอย่าเก็บเอามาเป็นหนามทิ่มแทงใจตัวเอง เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ พอถึงวันพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก พอถึงวันมะรืน เรื่องเล็กก็จะมลายหายไป จงรู้ไว้เถิด ไม่มีอะไรทนอยู่ได้นาน เพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ท่านว่า มันเป็น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายไป นี่แหละชื่อของมันท่านเรียกว่า กฎ ไตรลักษณ์
สัมพุทเทอัฐวีสัญจะทวทสัญจะสหัส